ค่ะ
พูดถึงวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะน้อมนำเอาโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับมาพูดคุยกับคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็สามารถร่วมพูดคุยผ่านทาง Facebook เราได้นะ
ค่ะ
ท่านอยู่ในพื้นที่ไหนได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านอย่างไรบ้าง
อืม
นะครับเดี๋ยวให้จิมมี่คิดก่อน
ค่ะ
บ้านเจ้าอยู่ร้อยเอ็ดแมนบ่
แมนค่ะ
อยู่อำเภออย่างเนาะ
อำเภอเกษตรวิสัยค่ะ
คิดไว้ว่ามีโครงการหลวงโครงการอะไรที่ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านบ้าง
ค่ะ
พี่อยู่ลุ่มน้ำปากพนังทีมงานมีคลิปให้หน่อยนะ
อะไรบ้างคะพี่หนอมที่นั่น
ลุ่มน้ำปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ฝากคุณผู้ชมช่วยคิด
ค่ะ
นะครับดูหน้าจอเราอยู่ในขณะนี้นะครับลองคิดดูว่าเราเกิดมาชีวิตหนึ่งเนี่ย นะครับตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาและจดจำความได้รูปที่ติดอยู่ข้างฝาเนี่ยรูปใครเนาะรูปใครเนาะเนี่ย
ค่ะ
นะฮะก็ถามกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะครับในสมัยก่อนเนี่ย
รูปที่มีทุกบ้านนะคะ
แล้ววันนี้ถามว่าท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่ในพื้นที่ของท่านอย่างไรบ้างซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีใครที่ไม่ได้รับนะครับเพราะโครงการของพระองค์ท่าน
ค่ะ
4,000 กว่าโครงการนี้เยอะมาก
อืม
แต่ว่ายกตัวอย่างให้เห็นว่า ผมอยู่ในลุ่มน้ำปากพนัง
ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งมีอำเภอปากพนังอำเภอเชียรใหญ่อำเภอหัวไทรอำเภอร่อนพิบูลอำเภอเมือง
อืม
นะครับอำเภอชะอวด นะแล้วก็ช่วงหลังก็มาแยกแบ่งอำเภอเป็นเฉลิมพระเกียรติอีกอะไรอีกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านว่าอยู่ในถิ่นที่ทุรกันดารมาก นะครับแห้งแล้งไม่แพ้ภาคอีสานนะเวลาแล้งนะ
ภาคใต้นั่นเหรอคะพี่หนอม
ใช่ครับเวลาแล้งไม่แพ้อีสานเลย
อืม
นะครับปีหนึ่ง4 เดือน5 เดือนเนี่ยแล้งสนิทสิทธิ์ใส่หน้าเลยอะนะครับเวลาท่วมก็ท่วมสุดๆนี่น้องจิมมี่ดูนะเนี่ยนะเห็นไหมปากแม่น้ำเนี่ยปากเข้ามาแหลมเนี่ยโน่นแหลมตะลุมพุกนะที่เป็นแหลมนะแล้วเข้ามาปากแม่น้ำก็เป็นลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยเข้ามาเป็นลุ่มน้ำเลย
ค่ะเนี่ย อืม จ้า อ๋อตรงนี้ ค่ะ
เวลาน้ำท่วมนะปีหนึ่งอย่างน้อยเนี่ย3 ถึง 4 เดือน
ที่ได้รับผลกระทบใช่ไหมคะ
ท่วมอยู่อ่ะ
โอ
พอ้น้ำลงหมดปั๊บน้ำลงขอบคลองหมดปั๊บน้ำลงทะเลไปหมดปั๊บก็ลงไปหมดเลย
ค่ะ
ไม่มีน้ำจืด
อืม
แล้ง
กระทบไปเลย
โอ้ยแต่เล็กแต่น้อยก็ต้องเอาแกลลอนเอาถังโน้นเดินไกลๆกันไปนะไปเอาน้ำเหมือนกันไม่ต่างจากอีสานเลยนะบ้านพี่นะ
ค่ะ ภาคอีสานก็กระทบแบบนี้อะ
เวลาท่วมก็ ท่วมจนกระทั่ง มิดหัวพอแล้งก็ไม่มีน้ำ
ค่ะ
ลุ่มน้ำปากพนัง นะครับจนเมื่อ
อืม
2531 32อ่ะนี่ชื่อเมืองเก่าก็เรียกเมืองเบี้ยซัดเนี่ยปากพนังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้มีโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริพระองค์ท่านก็แบ่งคลองสองเส้นนะครับ คลองปากพนังเชียรใหญ่นี่เป็นคลองน้ำจืดทำการเกษตรนะครับส่วนคลองหัวไทรอีกเส้นหนึ่งที่ติดเลียบชายทะเลเป็นคลองน้ำเค็ม
ค่ะ อืม
นะครับจัดสรรปันส่วนแบ่งน้ำเอาพี่น้องทำประมงน้ำเค็มทำไปคลองโน้น
ค่ะ
น้ำจืดทำทางด้านนี้นะครับแล้วก็ มีประตูระบายน้ำนะครับเก็บน้ำจืดไว้ใช้ในยามหน้าแล้งนะครับหน้าฝนก็เปิดประตูระบายน้ำออก
ค่ะ
นะครับหน้าฝนก็เปิดทางระบายน้ำออกทะเลให้ได้มากกว่าหนึ่งทางจากเดิมออกทางเดียวมาทางไหนไปทางนั้น
อืม ค่ะ
ท่วมก็ท่วมแล้งก็แล้งลงหมดเลย ปัจจุบันนี้คนลุ่มน้ำปากพนังที่เคยบ้านแตกสาแหรกขาดไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดต่างๆอพยพหนีกันเนี่ย วันนี้กลับไปภูมิลำเนามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมาก
ค่ะ
ใครเข้าไปลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยรถจอดอยู่แทบจะทุกบ้านเลย
อืม
นะครับความเป็นอยู่ดีขึ้นมากทีเดียว นะครับนี่คือ สิ่งที่พี่น้องประชาชนได้รับจากพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ค่ะ
พูดก็พูดเถอะครับ ถ้าประเทศไทยเราไม่มีในหลวงเนี่ย ประเทศไทยเราไม่มาถึงจุดนี้ครับ ไม่มาถึงจุดนี้เพราะการเมืองของประเทศไทยล้มลุกคลุกคลานเดี๋ยวประชาธิปไตยเดี๋ยวรัฐประหารเดี๋ยวปฏิวัติรัฐประหารประชาธิปไตยปฏิวัติรัฐประหารสลับกับการทุจริตคอร์รัปชันของ นักการเมือง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ความต่อเนื่องไม่มี
อืม
นะครับนี่ก็คือเป็นต้นเหตุเป็นปัญหานะครับที่คาราคาซังกับประเทศไทยแต่ความต่อเนื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับนี่แหละคือสิ่งที่คนไทยโชคดี
ค่ะ
และความรักความภักดีของพระสกนิกรก็เลยทำให้ โครงการต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมาย
อืม ค่ะ
นะครับ
แล้วก็มี่ก็เคยเข้าไปดูนะพี่หนอมก็คือข้าว เรื่องของการปลูกข้าวที่ปากพนังเนี่ยเห็นบอกว่า
ครับ
ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยคือต้องแบบนั่งเรือมาซื้อ ก็คือเป็นข้าวที่ได้คุณภาพแล้วก็อร่อยมากๆเลย
ครับ ก็เป็นลุ่มน้ำลุ่มน้ำก็คือปลูกข้าว
อืม ค่ะ
เป็นทุ่งที่ลุ่มน้ำปากพนังนี่คือปลูกข้าวเลี้ยงคนทั้งภาคใต้
ค่ะ
นะครับ
อืม
เหมือนกับทุ่งรังสิตอย่างเงี้ยครับก็เลี้ยงคนในพื้นที่ภาคกลางเหมือนกัน
ค่ะ
พูดถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็ตั้งแต่ดินใช่ไหมถ้าพูดถึงดินในโครงการอะไรน้องจิมมี่
ค่ะใช่ค่ะ มีโครงการแกล้งดินค่ะที่เป็นโครงการเกี่ยวกับการจัดการดินเปรี้ยวอันนี้ก็คือหลายๆคนตอนแรกเอ๊ะแกล้งดินเป็นโครงการได้เหรอเป็นชื่อที่พระองค์ท่านทรงแบบยังไงพี่หนอมคิดค้นด้วย
ครับ ครับ ก็วิธีแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ
แบบ ใช่ใช่ค่ะ
คำพูดเนี่ยนะแกล้งดินก็เกิดขึ้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพิกุลทองนะ
เข้าไปดู ค่ะ
ที่จังหวัดนราธิวาสตำบลทะลุวอเหนือนะครับนะที่นี่เนี่ยดินเปรี้ยวเป็นป่าพรุ
อืม ค่ะ
ปลูกอะไรก็ไม่ได้เป็นดินชุ่มน้ำป่าพรุปลูกนะครับมันเปรี้ยวอ่ะ
อืม
เปรี้ยวก็พระองค์ท่านก็ใช้วิธีการแกล้งมัน แกล้งดินแกล้งให้มันโกรธพอมันโกรธมันก็จะคายอะไรคายความเปรี้ยวคายธาตุอะไรต่างๆที่มันทำให้เกิดดินเปรี้ยวเนี่ยนะก็คายออกมาคายมันก็ล้างออกล้างออกล้างออกเหมือนกับการซักล้างอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเป็นการปรับสภาพดินด้วยใช่ค่ะ
ปรับสภาพดินจนกระทั่งพี่น้องประชาชนในพื้นที่สามารถจะทำมาหากินได้ทำการเกษตรได้นะครับจนกระทั่งถึงทุกวันนี้แม้กระทั่งเนี่ยใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยนครนายกเนี่ย
ค่ะ อืม
บ้านนานครนายกที่ตำบลพลิกเนี่ย
ค่ะ
นะครับนี่ก็ ก็เป็นตำบลบ้านพริกนะที่บ้านนาเนี่ยก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ดินเปรี้ยวเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับในยามที่นครนายกทั้งน้ำท่วมแล้งแล้วก็ดินไม่ได้คุณภาพเนี่ยนะครับรัฐบาลเก็บภาษีไม่ได้เขาจึงเรียกว่านครนายกนะ คือยกภาษีให้ไม่ต้องจ่าย
อืมที่มาของชื่อนะคะ
เนี่ยครับ นะครับนี่ก็คือโครงการแกล้งดินนะครับแล้ววันนี้ก็คือวันดิน
อืม ค่ะวันดินนะคะ
โลกนะหนูจะดินเฉยๆดิ
ใช่ เป็นความสำคัญนะคะที่มีการ ยก
องค์การสหประชาชาติก็
ให้พระองค์ทรงเป็น ในเรื่องของการ
ใช่ไหม นะครับประกาศในวันนี้เป็นวันดินโลกของทั้งโลกเลยนะครับวันนี้นะครับ
บริหารจัดการดิน ใช่ค่ะอันนี้ก็
นี่ก็คือเรื่องของดินถ้าพูดถึงเรื่องน้ำนี่ก็ต้องพูดถึงภาคอีสานเป็นหลักเลยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นจากปี 2489 นู่นนะ ในวันที่อีสานแห้งแล้งจัดๆนะครับไม่เหมือนทุกวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินประทับนั่งเฮลิคอปเตอร์นะครับข้ามเทือกเขาภูพานบนท้องฟ้ามีก้อนเมฆข้างล่างทำไมถึงแห้งแล้งทำไมฝนจึงไม่ตก
อืม ค่ะ
นะครับพระองค์ท่านก็ได้มีพระราชดำริที่จะทำฝนหลวงขึ้นมาตั้งแต่บัดนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ทดลองมาครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งมาประสบความสำเร็จฝนตกที่เขาเต่าประจวบคีรีขันธ์เนี่ย นี่คือโครงการฝนหลวงนะครับอีกหนึ่งโครงการนะครับที่ชาวบ้านเรียกว่าฝนเทียมใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็โครงการนี้ก็สอดรับในพื้นที่ของภาคอีสานในพื้นที่ของมี่ด้วยนะคะพี่ถนอมก็คือพื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้พื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้นะคะคุณผู้ชมก็ครอบคลุมไปทั้ง13อำเภอใน5จังหวัดเลยนะคะก็มีทั้ง
ครับ ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะจังหวัดสุรินทร์ จังหวัดทางภาคอีสานในศรีสะเกษก็มีนะคะยโสธรนะคะในโซนนี้แต่หลายๆอำเภอเนี่ยหลายๆคนก็ถ้าทุ่งกุลาร้องไห้อย่างที่พี่หนอมเคยเล่าให้ฟังเนาะนึกภาพออกก็จะเป็นแบบนั้นโครงการที่ลงไปนอกจากเรื่องของฝนเทียมแล้วยังมีโครงการส่งเสริมแล้วก็ฟื้นฟูป่าในแต่ละพื้นที่ด้วยเพราะพระองค์เคยทรงตรัสว่าถ้ามีป่าน้ำก็มีด้วยพี่หนอมความชุ่มชื้นก็จะตามมานะคะ
ครับ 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 นี่ก็คือฝนหลวงนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้พอฝนตกลงมาแล้วก็ต้องมีอ่างเก็บน้ำ
ค่ะ
นะครับมีอ่างเก็บน้ำมีเขื่อนมีอ่างพระองค์ท่านก็ได้มีพระราชดำริในการสร้างอ่างเก็บน้ำสร้างเขื่อนไว้หลายเขื่อนหลายอ่างด้วยกัน นะครับเขื่อนขุนด่านปราการชนเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเขื่อนห้วยสมงที่ปราจีนบุรีหรือนรบดินทรจินดาเนี่ยห้วยสมงเป็นเขื่อนสุดท้ายในสมัยพระองค์ท่าน
ค่ะ อืม
ในรัชกาลที่9นะครับ ก็เก็บน้ำไว้ให้พอเก็บน้ำไว้ให้แล้วเราใช้กันไม่บรรยับบรรยังคนไทยนะใช้กันจนกระทั่งน้ำเน่าน้ำเสียพระองค์ท่านก็ ทำเครื่องกังหันชัยพัฒนา
ใช่ค่ะเป็นโครงการ
เติมออกซิเจนลงไปในอากาศ น้ำเน่าเสียเพราะในน้ำไม่มีอากาศมีออกซิเจนไม่เพียงพอก็เลยทำให้เกิดน้ำเน่าเสีย
บำบัดน้ำเสีย ค่ะ อืม
กังหันชัยพัฒนาเป็นตัวที่เติมออกซิเจนทำให้เกิดคลื่นเติมการเกิดฟองอากาศเติมลงไป
ค่ะ
นะครับเติมเมื่อในน้ำมีอากาศเพราะน้ำมันสูตรเคมีของน้ำคือ คือ
อะไรคะ
อย่าลืม
เดี๋ยวพี่หนอม
อย่าลืมสิสูตรเคมี
มีออกซิเจนด้วย
สูตรเคมีของน้ำอ่ะนะครับต้องไม่ลืมเลยคนไทยเราเนี่ยนะ
ค่ะ
H2O ไง
ใช่ใช่ค่ะ H2O
ไฮโดรเจนออกซิเจนรวมกันนะเป็น่น้ำอ่ะ
ใช อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็เติมน้ำลงไปในอากาศ
ค่ะมีออกซิเจนในน้ำนะ
ใช่ไหม O2 อ่ะ
ก็คือเป็นการทำให้น้ำเสียนี่กลายเป็นน้ำดีค่ะแล้วก็โครงการนี้นะคะสามารถประยุกต์ใช้ในการผลิตน้ำหรือว่าเปลี่ยนจากน้ำเสียให้เป็นน้ำดีสำหรับพี่น้องประชาชนพระสกนิกรของพระองค์เนี่ยแหละค่ะในการอุปโภคบริโภค
ครับ และพระองค์ท่าน พัฒนามาจากเครื่องมือที่ชาวบ้านเขาใช้ในการในทำกังหันน้ำแบบนี้นะเขาเรียกว่าหลุบนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สมัยโบราณนะทำกับไม้อะไม้ไผ่อะหลุบของชาวบ้านนะ
อืม
ที่อยู่ตามภูเขาน้ำตกอะนะครับ
ค่ะ ก็ใช้ประโยชน์ได้
อันนั้นก็เป็นการเป็นเหมือนกับรหัสวิทย์น้ำ
อื
นะครับแล้วมันก็เติมน้ำไปด้วยในตัว
ม ในการเข้าสวนใช่ไหมพี่หนอมอ่า
แต่นี้พระองค์ท่านมาพัฒนาแล้วก็กลายเป็นสิทธิบัตรนะครับ
ค่ะ
ของพระองค์ท่านเนี่ยก็กลายเป็นกังหันชัยพัฒนาซึ่งได้รับการยอมรับนะจดสิทธิบัตรเป็นสิทธิบัตรการประดิษฐ์
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่พระองค์ท่านได้ทรงประดิษฐ์คิดค้นเพื่อประสบกนิกรแล้วก็ชาวโลกด้วย
ค่ะ
นะครับในโลกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ นะครับได้รับรางวัลระดับโลกด้วย นี่คือเรื่องน้ำ นะครับจากเรื่องน้ำเนี่ยจริงๆเรื่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแน่นอนเป็นเรื่องของรัฐบาลนะครับในสมัยก่อนในคอมมิวนิสต์เนี่ยการสู้รบนะเพื่อนบ้านเรานี่เป็นคอมมิวนิสต์กันหมดแล้วลาวเป็นเวียดนามเป็นกัมพูชาเป็น
ค่ะ
เหลือประเทศไทยนี่แหละที่คอมมิวนิสต์จะรุกรานเข้ามานะครับแล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือความยากจนความแห้งแล้งทุรกันดาร
อืม
นะครับพระองค์ท่านก็ลงไปพัฒนาในพื้นที่ทั้งหลายต่างๆนะครับไปสร้างอ่างสร้างเขื่อนนะครับก็พัฒนาจนกระทั่งนักข่าว
ค่ะ
BBC ในยุคสมัยนั้นนี่ก็สัมภาษณ์พระองค์ท่าน
สัมภาษณ์ใช่ค่ะถามเลยเนาะ
นะครับสัมภาษณ์พระองค์ท่านว่าพระองค์ท่านมาสร้างอ่างเก็บน้ำสร้างเขื่อนเพื่อเป็นการต่อสู้เอาชนะคอมมิวนิสต์ใช่ไหม
อืม อืม
พระองค์ท่านทรงย้อนถามกลับเลยว่าฉันไม่ได้สู้กับใครนะ
ฉันไม่ได้สู้กับใคร
ไม่ได้สู้กับใครสู้กับความอดอยากหิวโหยของพี่น้องประชาชน
ใช่ค่ะ
และการสร้างเขื่อนสร้างอ่างเก็บน้ำนะครับถ้าเกิดประโยชน์ไม่ว่าใครก็ตามรวมถึงคอมมิวนิสต์ด้วยที่เขาจะได้ประโยชน์
อืม ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าการชนะคอมมิวนิสต์เนี่ยชนะด้วยการพัฒนาชนะด้วยใจอย่างแท้จริง
อืม ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถูกบันทึกเอาไว้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็น้ำลงมาแล้วก็ยังมีฝายอีกใช่ไหมฝายแมว
เกี่ยวกับฝายต่างๆนะคะใช่ค่ะ
ชะลอน้ำ นะครับแล้วก็ดินพังก็ปลูกหญ้าแฝก
โครงการปลูกหญ้าแฝกของพระองค์ท่านนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันดินพังทลายค่ะ
นี่ฝายแมวฝายแมวนะฝนตกตามภูเขาไหลหลากกันลงมาหมดเลยนะครับบนภูเขาก็แล้งแห้งต้นน้ำก็แห้งแล้งลงมาอยู่ข้างล่างหมดลงในอ่าง
อืม ค่ะ
อ่างไม่ลงอ่างก็ลงทะเลไปเลย นะครับก็ได้มีฝายแมวนะครับเอาหินเอาดินเอาไม้ในพื้นที่นั่นแหละครับชะลอไว้นะครับให้มันเกิดดินดำน้ำชุ่มแล้วก็พืชพันธุ์ธัญญาหารต้นไม้ใบหญ้าก็ชุ่มฉ่ำเขียวขจี
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับพอเกิดไฟแมวสิ่งที่ตามมาคือไม่เกิดไฟไหม้ป่า
ใช่ค่ะไฟป่าก็ไม่มีปัญหาด้วย
เพราะมีความชุ่มชื้น นี่ตอนนี้พอหมดฝนเข้าหนาวนะครับพี่น้องทางเหนือนะครับภาคเหนือนี่ต้องระวังเลยนะ9จังหวัดภาคเหนือระวังไฟป่าอีก
อืม ค่ะ
นะครับ PM 2.5 ก็จะตามมานะวันนี้กรุงเทพมหานครกทมเขาก็เตือนเรื่องของ PM 2.5 เหมือนกัน
เตรียมรับมือด้วยนะคะ
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับในขณะเดียวกัน
ค่ะ
พี่น้องทางเหนือเนี่ยโดยเฉพาะพี่น้องชาวเขานะ
ค่ะ
ที่หลบลี้หนีภัยสงครามการสู้รบในพื้นที่บ้านเมืองของเขาเข้ามาอยู่อาศัย ร่มโพธิสมภารของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านก็ให้อยู่ นะครับแล้วก็สร้างอาชีพไปด้วยทำโครงการหลวงเพื่อชาวเขา
ค่ะ
นะครับเอากาแฟมาปลูกเป็นต้นแรกวันนี้ยังมีต้นกาแฟต้นนั้นอยู่
อืม
ชาวเขาก็ นะครับจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน
ค่ะ
แล้วก็ได้พระราชทานเหรียญชาวเขา นะครับให้รู้ว่านี่เป็นชาวเขานะเกิดในสมัยรัชกาลที่ 9 นะพระองค์ท่านก็ทรงทำไว้ให้
ค่ะ
นะครับนี่คือสิ่งที่ต่อเนื่องต่อยอดกันจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของ น้ำมัน นะในยุคที่น้ำมันแพงคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ นะครับยุคนั้นแพงน้ำมันแพงรัฐบาลจะต้องยุบสภาลาออกอยู่ไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะผลกระทบ
ปัญหาน้ำมันแพงเนี่ยจากการสู้รบจากการ ในเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะครับพระองค์ท่านก็ทรงดำริคิดค้นนะที่จะ
ค่ะ
เอาน้ำมันปาล์มเนี่ยนะครับมาใช้นะครับมาทดลองใช้นะครับโดยพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปที่จังหวัดสตูลนี่ปฐมเหตุเริ่มต้น
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ทรงทดลองนำเอาน้ำมันปาล์มเนี่ย
ในพื้นที่ของสตูล อืม
นะครับมาใช้กับรถยนต์การเกษตรก่อน นะครับมาใส่ในรถยนต์การเกษตรและไถนาในสวนเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวในโลก
ค่ะ
ที่ในพระมหาราชวังสวนจิตรลดาเนี่ยใครเข้าไปคงจำได้
ค่ะ ที่เป็นควายเหล็กนะคะที่เป็น
มีทั้งนานะครับมีทั้งโรงนมมีทั้งประมงเลี้ยงสัตว์น้ำอยู่ในคือมีครบถ้วนอยู่ในนั้นเลย
ไว้เรียนรู้ไว้สอน
เป็นแปลงสาธิตเป็นแปลงทดลอง
ใช่ค่ะ ที่พระองค์ทรง
เมื่ อทดลองแล้วก็สาธิตแล้วก็สำเร็จก็ส่งต่
ค่ะ
อนะครับถ่ายทอดองค์ความรู้ไปให้กับส่วนราชการกระทรวงเกษตรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ไปเผยแพร่กับพี่น้องประชาชนแม้กระทั่งนะปลาชนิดหนึ่งที่เรากินเราบริโภคกันอยู่ทุกวันนี้
อืม ค่ะ
ปลานิล
ปลานิล
รู้จัก
รู้จักค่ะพี่หนอม
นะครับปลานิลเนี่ยพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไป ที่ประเทศญี่ปุ่น นะครับแล้วก็ เจ้าชายของญี่ปุ่นต่อมาก็เป็นจักรพรรดิเนี่ย พระราชทานปลานิลมา
ค่ะ
เขาจะว่าสัก50ตัวนะ
ท่านก็เอามาเลี้ยงที่สวนนะ
50 ตัวเนี่ยโทษนะครับนี่ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ย เขาให้ปลามา50ตัวเนี่ยเอามาต้มยำตำแกงมันก็จบเลยนะฮะจิมมี่นะ
ใช่ค่ะ
เอามาต้มยำนะปลานิลนะเอามาเผาอีกสัก2ตัวอบเกลือเรียบร้อย
อืม
<laughs> นะครับก็เรียบร้อยอะครับ
ค่ะ
นะฮะไปบ้านเพื่อนเพื่อนให้ปลามาก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วครับโอ้โหปลานี้น่ากินจังเลยนะ
อืม ก็ต้องเมนู <laughs> ใช่ค่ะ
แม่มันน่ากินจังตัวอวบตัวอ้วนเชียวนะครับเอามาต้มยำสักหม้อใหญ่ๆนะครับเอามาเผาอบเกลือซะหน่อยนะ
อืม ค่ะ อืม
แต่นี่ไม่ครับกลับตรงกันข้ามพระองค์ท่านนำมาเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ให้กรมประมงได้นำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนและตอนเด็กๆผมจำแม่นมากเลยเรื่องนี้นะครับพ่อผมนี่ขุดบ่อเลย
ค่ะ
แล้วพ่อก็เอาลูกปลานิลหิ้วใส่หม้อมา ใส่หม้อสีขาวนี่จำได้ติดตาเลยนะ
ค่ะ
พ่อขุดบ่อไว้บ่อหนึ่งขุดบ่อเลยเพื่อเลี้ยงปลานิลโดยเฉพาะเลยเลี้ยงปลาเนี้ยนะครับแล้วก็
อืม
ที่บ่อนี้ก็จะมีเกาะกลางอยู่กลางบ่อด้วยเราก็นึกจำได้พ่อหิ้วได้ปลานิลมาหม้อหนึ่งไม่รู้สักกี่ตัวนะแต่หิ้วใส่หม้อขาวมานะครับแล้วก็มาปล่อยก็เอารำข้าวให้กินนั่นตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ อืม
ปลานิล
จ้ะ
นะครับแล้วเราก็มีปลานิลอุป บริโภคกันจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับลูกหลานไทยต้องรู้นะครับ เกิดมาในรุ่นหลังเนี่ยไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้นะครับคิดว่าอยู่แต่กับปัจจุบันไม่ใช่หรอกครับการที่เรามีวันนี้ได้เนี่ยแม้กระทั่งชาวบ้านลำบากยากจนในกรุงเทพจะเดินทางติดรถติดการจราจรติดขัดเนี่ย
ค่ะ
ไม่เหมือนรัฐมนตรีไม่เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่เขามีคนที่คอยอำนวยความสะดวกใช่ไหม
อืม
มีรถนำใช่ไหม
ค่ะ
ไปไหนก็ไปสะดวกจะไปโรงพยาบาลจะไปทำงานก็มีรถนำชาวบ้านไม่มีหรอครับแล้วทำไงครับ พระองค์ท่านมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็คือโครงการจราจรตามพระราชดำริ พระองค์ท่านให้มีรถตำรวจจราจรเนี่ยนะครับพระองค์ท่านก็พระราชทานอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
นะครับอุปกรณ์ช่วยชีวิตนะครับคนเจ็บป่วยจะออกลูก
อืม
นะครับจะไปโรงพยาบาลรถติดไปไม่ทัน แจ้งรถตำรวจจราจรโครงการ
ฉุกเฉิน ค่ะ
พระราชดำริไปนำเลยนำขบวนไปส่งโรงพยาบาลนำไปไม่ทันเกิดคลอดข้างทางตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริก็ทำคลอดข้างทางข้างถนนได้ในรถในถนนทำได้หมดเลย
มีการฝึกอบรมนะคะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีตั้งหลายหน่วยเป็นร้อยหน่วยร้อยองค์กรในสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้าจะบอกว่าตำรวจที่หน่วยที่ดีที่สุดหน่วยหนึ่ง ดีที่สุดไม่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ทำงานเพื่อบริการประชาชนอย่างแท้จริงเนี่ยนี่แหละตำรวจโครงการนั้นเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยนะครับคนเจ็บคนป่วยนำรถนำไปส่ง
อืม ค่ะ
ถึงโรงพยาบาลขึ้นทางด่วนลงทางด่วนเข้าโรงพยาบาลราชวิถีไปโรงพยาบาลเด็กไปโรงพยาบาลรามาธิบดีนำส่งไปพระราม 4ไปจุฬาลงกรณ์
อืม
วิ่งผ่านพ้นขึ้นพระราม 7ออกไปทางโรงพยาบาลศิริราชนำส่งประชาชน
อัศวินสองล้อบนท้องถนนนะคะโครงการในพระราชดำริ
นี่ ในหลวงทำไว้ให้นะครับ
อืม
สะพานข้ามแม่น้ำเนี่ยรัฐบาลจะทำชาวบ้านค้านทำไม่ได้แล้วครับเขื่อนจะทำชาวบ้านค้านทำไม่ได้พอในหลวงมีพระราชดำริโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9ชาวบ้านยอมหมด
ค่ะ
นี่สะพานวงแหวนภูมิพล เห็นไหม สวยงามไหม
สวยค่ะพี่ถนอมการสัญจรอืม
นี่โครงการนั้นเนื่องมาจากพระราชดำรินะ
ค่ะ
นะครับถ้าจะให้รัฐบาลการเมืองในยุคสมัยที่ผ่านมาได้ทำผมไม่รู้เขาคิดได้ไหมแล้วเขามีเวลาที่จะทำไหม เพราะมันมีเรื่องที่ขัดแย้งกันเยอะรัฐบาลก็อยู่ปีกว่า2 ปีแล้วก็ยุบสภาความต่อเนื่องไม่มี
ค่ะ ก็คือในกรุงเทพเนี่ยมีประมาณ12โครงการนะคะเกี่ยวกับคม่นาคมนะคะคุณผู้ชม
ใช นี่ลงมาข้างล่างเห็นไหมเห็นประตูระบายน้ำไหมนี่ก็เรียกประตู
ค่ะ อ๋ออันนี้คือน้ำไหลออกค่ะ
คลองลัดโพ ใช่ข้างบนก็เป็นวงแหวน
เห็นได้ชัดเลยอืม
นะครับ ประตูลัดโพประตูลัดโพก็คือเป็นคลองเล็กๆมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1นะครับเป็นคลองเล็กๆเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับน้ำที่ลงมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลออกสู่ อ่าวไทยที่จังหวัดสมุทรปราการตัวอ่าวตัวกอไก่เนี่ย นะครับต้องใช้เวลานานพอใช้เวลานานปั๊บเนี่ยมันก็จะล้นฝั่ง
อืม
นะครับผ่านกรุงเทพเข้าสมุทรปราการก็จะล้นฝั่งก็ไปท่วมอยู่แถวบางน้ำผึ้งเข้าไปท่วมอยู่ในพื้นที่ จังหวัดสมุทรปราการ แถวแถวพระประแดงแถวนั้นน่ะน้ำท่วม
ค่ะ
เสียหายหมดเลยชาวบ้านเดือดร้อนเสียหายนะครับพระองค์ท่านก็เลยส่งนายทหารเรือเนี่ยไปสำรวจไปดูมีคลองอยู่คลองหนึ่งคลองเล็กๆนะคลองหนึ่ง
อืม อ่า ไปดูซิ อ่า
นะครับก็ไปถามชาวบ้านชาวบ้านถามมาจากไหนบอกมาจากวังชื่ออะไรชื่อนายพลชื่อนายพล
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ
พลเรือตรีนะ
อืม
ชาวบ้านถามท่านก็ไปถาม ท่านราชองครักษ์ท่านก็ไปถามชาวบ้าน
ไปสำรวจข้อมูล
นะครับสภาพเป็นยังไงยังไง
ค่ะ
สุดท้ายก็เกิดโครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพขึ้นมานะครับขยายคลองให้กว้างขึ้นแล้วน้ำแทนที่มันจะต้องไปคดเคี้ยวเคี้ยวคดอีก18กิโลเมตรนั้นเป็นไปโค้งเห็นไหมจิมมี่ดูไหม
ค่ะ อืมค่ะ
ที่มันไปโค้งอยู่เนี่ยก็ตัดใช่เลยอ่ะ ตัดใช่เลยจากโค้งนั้นไม่ต้องไปโค้งแล้วเสียเวลาพอโค้งพอมันไปที่โค้งมันก็จะล้นทั้งสองฝั่งล้นล้นล้นแถวนั้นท่วมหมด
อ๋อ อ่า ก็จะเอ่อท่วมนะ
แล้วก็ท่วมทุกปีก็เลยตัดใช่เลยเนี่ยไอ้ตรงที่มันเห็นไหม
ค่ะ
ก็ตัดตรงนั้นเลยเนี่ยก็ตัดเป็นคลองลัดโพขึ้นมา
นี่เลยใช่ไหมคะอื ม
นะครับพอตัดปั๊บก็แค่600 เมตรน้ำออกทะเลได้เลย
จัดการจราจรน้ำด้วยนะ
ใช่นี่พระองค์ท่านคิดแล้วก็ทำให้หมดเลยนะ
ค่ะ
แล้ววันที่พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปเปิดในวันนั้นถ้าคุณผู้ชมจำได้นะพระองค์ท่านตอนนั้นพระองค์ท่านประชวรอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับแล้วก็คลองประตูน้ำคลองลัดโพและสะพานภูมิพลนี่ก็สร้างเสร็จแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับสร้างเสร็จแล้วเปิดใช้แล้วแต่พระองค์ท่านประชวรพระองค์ท่านประชวรก็ไปเปิดในเวลาต่อมาวันนั้นพระองค์ท่านเนี่ยเสด็จ
ค่ะ
ประทับเรืออังสนานะครับเป็นเรือหลวงอังสนาและเรือลำนี้เป็นเรือที่ใช้น้ำมันไบโอดีเซล
อืม
B100 คือใช้น้ำมันปาล์ม
ค่ะ
เห็นไหม
เป็นโครงการของพระองค์
คือสืบต่อเนื่องกันมาทั้งหมดเลยครับ
อืม
ผมอยากให้ลูกหลานไทยเนี่ยได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้ค้นคว้าเราไปเรียนเมืองนอกรู้อเมริการู้อังกฤษรู้ฝรั่งเศสรู้เยอรมันรู้เนเธอร์แลนด์รู้ยุโรปรู้เขาหมด
ค่ะ
บ้านเองไม่รู้เลย
อืม
นะครับว่าคนสำคัญของโลกเนี่ยอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
ค่ะ
สร้างให้คนไทยได้มีชีวิตความเป็นอยู่ทั้งอาชีพ นะครับความเป็นอยู่ความพอเพียงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะ
อืม ใช่ค่ะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะ
โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับ30 30 30 10 จัดส่วนรูปนะครับรูปที่ดินนะครับ
อืม ค่ะ
30 30 30และ10ที่อยู่อาศัยนะครับที่ทำกิน
ค่ะ30 แรก
ปัจจุบันนี้ก็มาปรับประยุกต์เป็นโครงการโคกหนองนา
ใช่ค่ะในหลายๆพื้นที่นะคะก็นำแนวทางพระราชดำริของพระองค์ไปก็เป็นพระอัจฉริยภาพนะคะของพระองค์ท่านที่คอยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพระสกนิกรชาวไทยของพระองค์เสมอมานะคะ
เห็นไหม ครับพูดไม่หมดนะครับคุณผู้ชมครับพูดไม่หมด
อืมใช่ค่ะ
นะครับเพราะ 4,000 กว่าโครงการนะ เย็นศิระเพราะพระบริบาลเนี่ยชัดเจนมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับชัดเจนที่สุดเลยนะเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องการคมนาคม
ค่ะ
นะครับเรื่อง ทุกเรื่อง นะครับการแก้ไขปัญหาความยากจนของพี่น้องประชาชนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับการพัฒนาดิน ให้ทำการเกษตรได้เพาะปลูกได้นะครับดูอย่างโครงการช่างหัวมัน
ค่ะ อืม
นะครับที่จังหวัดเพชรบุรีใช่ไหมช่างหัวมัน
หลายหลายโครงการใช่ค่ะพี่ถนอมเดี๋ยวหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะ
ประจวบดิประจว บช่างหัวมันประจวบคีรีขันธ์
ค่ะ แล้วก็มีโครงการเรื่องของการศึกษาด้วยนะคะพี่ถนอมโครงการที่พระองค์มองเห็นว่าในพื้นที่ตามแนวชายแดนในพื้นที่ที่ห่างไกลพระองค์ก็มีโครงการเกี่ยวกับการสั่งสอนได้ค่ะพี่หนอม
นะครับ ครับ อย่างยกตัวอย่างช่างหัวมันเนี่ย นะครับก็คือในวันที่พระองค์ท่านเสด็จประทับอยู่ที่พระราชวังไกลกังวลที่หัวหิน นะครับก็มีผู้พระราชถวายหัวมัน นะครับและพระองค์ท่านก็ไปวางไว้บนบานตาชั่งวางเอาหัวมันเนี่ยไปวางไว้บนบานตาชั่งแล้วเข้าใจพระองค์ท่านเนี่ยจะเสด็จพระราชดำเนินกลับมากรุงเทพมหานคร
ช่างหัวมันอยู่ที่เพชรบุรี ค่ะ
นะครับกลับไปอีกทีหนึ่งนะพระองค์ท่านเสด็จกลับไปอีกทีหนึ่งนะ หัวมันมันออกใบอ่ะ มันอยู่บนบานตาชั่ง
มันโผล่ขึ้นมาเองใช่ไหมคะ
แต่มันเติบโตได้บนบานตาชั่งนะครับที่สุดแล้วพระองค์ท่านก็ไปซื้อที่ดิน
อืม ค่ะ
นะครับ100 กว่าไร่ที่เนี่ยนะครับในพื้นที่เนี่ยนะครับซึ่งเป็นดินที่แห้งแล้งกันดารขุดเจาะลงไปเนี่ยเป็นเจาะเป็นเสียมฟันลงไปในกระเด้งกระดอนเลย
บริเวณอ่างเก็บน้ำหนองเสือนะคะอืม ค่ะ
นะครับลำบากแล้วก็พัฒนา จนกระทั่งเป็นโครงการตัวอย่างก็มีพี่น้องประชาชนไปเยี่ยมชมไปศึกษานะครับมีกังหันลมด้วยนะครับเดี๋ยวนี้นะ
ที่ตำบลเขากระปุกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
เพชรบุรี
ใช่ค่ะเพชรบุรีค่ะพี่หนอม
เพชรบุรีนะ นะครับตรงนั้นเพชรบุรีผมก็เคยไปเยี่ยมไปชมนะ
ตอนนี้ก็มีหลายๆโครงการที่เสริมไปด้วยคุณผู้ชมที่เดินทางไปก็จะได้เรียนรู้
ครับ แม้กระทั่งชาวสวนยางนะปัจจุบันนี้ไปเรียนรู้ได้นะครับสวนยางนี่เดี๋ยวนี้เขาไม่กรีดยางเลยนะ
ใช่ค่ะ
ที่เนี่ย
ทำไงคะพี่หนอม
มีวิธีการคล้ายๆกันการเจาะนะครับและน้ำยางไหลลงมา
อ๋อ
ใช่ใช่มี มีโครงการเยอะเลยครับที่พระองค์ท่านได้ทรงสร้างสรรค์แล้วก็ทำไว้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ศึกษาเถอะครับนะ
อืม
ศึกษาเรียนรู้ พระองค์ท่านไม่ได้จากคนไทยไปไหนเลยนะครับ
ค่ะ
พระองค์ท่านเปรียบได้ดั่งลมที่แม้เราจะไม่เห็นพระองค์ท่านแต่เราก็รู้สึกได้ว่าลมมีอยู่จริงใช่ไหม
ค่ะสัมผัสได้
ลมพัดเราก็รู้ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มีลมเราก็รู้ใช่ไหม
อืม
นะครับเย็นสิระเพราะพระบริบาลนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็อย่าลืมนะคะ
ก็ฝากบอก คุณผู้ชมนะวันนี้ใครมีลูกมีหลานคุณตาคุณยายเอาไอ้หนูนะครับมานั่งคุยดูทีวีนะครับและบอกให้รู้นะครับในหลวงรัชกาลที่
อืม ค่ะ
9 คือใครพระองค์ท่านทำอะไร เรามีชีวิตรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นตารุ่นยายมาได้ทุกวันนี้ นะครับปฏิเสธความจริงไม่ได้ละครับ เมื่อย้อนกลับไปสัก 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยวัวควายยังวิ่งกันอยู่เลยหลายถนนนะพระราม 9เนี่ยควายเป็นฝูงเลยนะ
อืม ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยผมยังทันเลยเข้ามากรุงเทพมันใช่
เป็นภาพจำใช่ไหมคะพี่ถนอมอืม
นะครับการพัฒนานี้ก็ถือว่าน้อยมากล่าช้านะครับโดยเหตุผลหลากหลายประการนะครับ
อืม ค่ะ